รวมตัวเลขล่าสุดตอนนี้นะครับไปดูรายงานผลการเลือกตั้ง 2566 ที่สำนักข่าว Today พัฒนาขึ้นมา vote66.workpointtoday.com ครับไม่ใช่แค่เราสามารถดูได้ทุกคนก็สามารถดูได้นะครับเข้าไปดูผลคะแนนล่าสุดได้ที่นี่เลยผลคะแนนเนี่ยเริ่มนิ่งและ
ค่ะ อืม อืม ใช
เริ่มมีค่วามชัดเจนแล้วก็เป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่มีที่นั่งในสภามากที่สุดเป็นอันดับ1 152 ที่นั่งโดยเป็นสสเขต113 ที่นั่งบัญชีรายชื่อ39ที่นั่งนะครับตามมาด้วยพรรคเพื่อไทยครับ112ที่นั่งสสเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อ29ที่นั่ง
ค่ะ
ตามมาด้วยภูมิใจไทย70ที่นั่งพลังประชารัฐ40ที่นั่ง
อืม
รวมไทยสร้างชาติ36ที่นั่ง
ค่ะดูแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าพลิกโพล มากมายเลยทีเดียวคือแน่นอนว่าโพลเนี่ยก็มีการทำนายกันว่าเพื่อไทยจะได้เยอะ แต่ว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าก้าวไกลจะได้เยอะเนาะ
พูดง่ายๆคือเมื่อวานที่เรารายงานกันเนาะ
อืม
ทุกสำนักที่เราเอามาอ่านตอน 17 นาฬิกาหลังปิดหีบอ่ะก็คือเพื่อไทยที่1อ่ะ
ใช่
เพื่อไทยที่1แต่โอเคจะมีบางโพลที่เจาะจงไปเช่นนิดาโพลที่ออกมาเจาะจงกรณีของกรุงเทพมหานครที่บอกว่ากรุงเทพมหานคร เกือบจะแลนด์สไลด์ไหมถ้าเราจำไม่ผิด
อืม ใช่นิดาโพลทำนายตามนี้เป๊ะเลยก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็นส้มทั้งหมดยกเว้นเขต20ที่เป็นแดงแล้วเขาทายเขตถูกด้วย
เป๊ะเลยใช่ไหม แล้วทายถูกในลักษณะที่ว่าที่1ก็คือคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชเนี่ย
สุดยอดมากเลย
ชนะคุณชุมพลหลักคำ4คะแนน
เส้นยาแดงผ่าแปดมาก
4 คะแนนซึ่งถ้าผมไม่แน่ใจในเรื่องข้อกฎหมายนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยคะแนนที่เฉือนกันแค่หลักหน่วยขนาดนี้
อืม
มันมีแนวโน้มที่ผู้ที่อาจจะ ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อกังขาโดยเฉพาะหมายเลข2เนี่ยคนที่ได้ที่2เนี่ยอาจจะไปยื่น
ค่ะ อืม
ขอให้มีการนับใหม่ได้หรือไม่ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีแต่ว่าผลเบื้องต้นเนี่ยก็คือคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิช เป็นที่1ในกรุงเทพมหานครเขต20เป็นคนเดียวของพรรคเพื่อไทยที่สามารถ
ค่ะ
ชนะในพื้นที่กรุงเทพได้ที่สามารถปักหลักในพื้นที่กรุงเทพได้นอกนั้นเป็นของเพื่อไทยหมดเลย
ของก้าวไกลค่ะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปจำนวนสสของแต่ละพรรคกันก่อนนะคะมาดูในส่วนของก้าวไกลเนี่ยมีสส152คนเนาะเพื่อไทยรวมแล้ว141คนประชาชาติมีสส9คนไทยสร้างไทยมีสส6คนเสรีรวมไทย1คนเป็นธรรม1คนค่ะอันนี้คือที่พลอยพูดมาเนี่ยเป็นเฉพาะในฝากฝั่งที่มีการประกาศแล้วว่าจะมีการจับมือร่วมกันเนาะแล้วเขาก็รวมกันว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ของก้าวไกลหมดเลย ครับ ทีนี้เรามาลองจัดเลยไหม ฟังก์ชัน vote66.workpointtoday.com อยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับฟังก์ชันที่4เป็น section ที่4เนี่ยเป็น section จำลองรัฐบาล
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตาแล้วก็เริ่มชัดเจนขึ้นแหละคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้สัมภาษณ์ให้แถลงข่าวเมื่อประมาณช่วงเที่ยงๆเนี่ยก็มีการพูดถึงพรรคเหล่านี้ที่พลอยพูดถึงไป
อืม ค่ะ
ว่าอย่างน้อยพรรคฝ่ายค้านเดิมเนี่ยก็อาจจะมีการ รวมกลุ่มจับมือกันเพื่อตั้งรัฐบาลใหม่หรือไม่เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับอย่างที่พลอยพูด
อ่ะ ก้าวไกลก้าวไกล
พรรคอะไรมั่งนะ ก้าวไกล
เพื่อไทย
เพื่อไทย
ประชาชาติ
ประชาชาติ
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย
เสรีรวมไทย
เสรีรวมไทย
แล้วก็เป็นธรรมค่ะ
เป็นธรรม
อืม
คะแนนตามผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการตามพรรคที่พลอยระบุเอาไว้ซึ่งเป็น พรรคที่คุณพิธาพูดถึงว่าได้มีการพูดคุยจับมือกันเพื่อจะร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ตอนนี้310เสียง
อืม
ถ้าจะเลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีต้องการ376เสียง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังขาดอีก66เสียง
ค่ะ
เราทำนายต่อดีไหม ทำนายต่อดีไหม
<laughs> แล้วมันทำนายได้เหรอพลอยถามจริงๆ
ทำนายได้ทำนายได้สมมุติถ้าพลอยเป็นกุนซือ ของมือขวาของคุณพิธาเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ต้องทำไง เอาพรรคย่อยไหมพรรคหนึ่งเสียง
อย่างชาติไทยพัฒนาเนี่ย
น่าจะไป
คิดว่า ไม่ได้มีประวัติศาสตร์ที่ขัดกันมาก
ก็น่าจะไป ชาติพัฒนากล้าน่าจะมีลักษณะคล้ายๆกัน
ก็ต้องเอา
ก็ต้องเอาพี่เสนออย่างนี้ถ้าพี่เป็นมือขวาของพรรคก้าวไกลแล้วรู้สึกว่าเป้าหมายเบื้องต้นนะก็คือให้ได้ 376โดยที่อาจจะต้องรบกวนสวน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พรรคที่มี2เสียง1เสียงเนี่ยเอามาให้หมด
อุ้ยแต่ว่าความมีเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยหวาดเสียวนะจำได้ไหมว่า11พรรคเนี้ยแม้กระทั่งกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยคุมยากนะ
แต่เดี๋ยวว่ากัน
<laughs>
ในฐานะว่ามือขวาจำลองของพรรคก้าวไกลเนี่ยพี่มีชุดคำอธิบายนี้ให้พลอยฟัง
เหลืออีก
แต่ว่าตอนนี้
47 เสียง
47เสียง จำลองการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งทุกคนสามารถทำได้นะครับผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูแต่ว่าอยากให้เห็นภาพแบบนี้ ว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ คุณพิธาพูดถึงบางพรรคแต่เรากำลัง
ค่ะ
add on เข้าไปเพื่อให้ได้ตัวเลข376มันจะมีสมการไหนที่เป็นไปได้บ้าง
ค่ะ พลอย
ประชาธิปัตย์ไหม
คือประชาธิปัตย์เนี่ยกำลังอยู่ในทางแยกนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่คุณจุรินทร์เนี่ยไขก๊อกลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อวานนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วประชาธิปัตย์ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคนถัดไปแล้วมีอยู่2ทางที่เขาพูดคุยกันทางแรกเนี่ยก็คือถ้าประชาธิปัตย์ยอมยกให้คุณพิธาเป็นนายกรอบเนี้ยครั้งนี้เนี่ยได้ปักใต้เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะอะไรครับ
เขาว่ากันว่าเป็นเพราะหนึ่งเลยเนี่ยคนก็ไม่ได้ชอบรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและแต่ในขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้คิดว่า progressive หรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศมากขนาดไปการก้าวไกลประชาธิปัตย์เนี่ยก็เลยยังรักษาฐานที่มั่นได้อยู่อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปยกมือให้พิธาอีกเนี่ยอย่างนี้แล้วรอบหน้าเนี่ย
ครับ
ภาคใต้จะยังได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ในทางแรกเนาะ แต่ว่าในทางที่2เนี่ยเขาก็ว่ากันว่าประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าถือโอกาสต้องการที่จะรีแบรนด์โอกาสเนี้ยเป็นโอกาสในการกอบกู้ประวัติศาสตร์ของพรรคที่มีมาอย่างยาวนานแล้วในการที่จะยืนข้างหลักการที่จริงๆแล้วยุคหนึ่งของประชาธิปัตย์ก็พยายามที่จะยืนยันจุดยืนนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าต้องการที่จะกู้หน้ากลับมาเป็นพรรคที่มีสักที่ในกรุงเทพอย่างนี้ว่าอย่างนั้นเถอะก็ยกมือให้พิธามันอาจจะเป็นหนึ่งในทางลงของประชาธิปัตย์
ประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของประชาธิปัตย์เนี่ยแล้วก็เคยเป็นหนึ่งในประเด็นถกเถียงในการดีเบตในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็คือประชาธิปัตย์เนี่ยเคยยึดหลักการว่าพรรคที่ได้คะแนนที่นั่งในสภาอันดับหนึ่งต้องจัดรัฐบาลก่อน
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ในสมัยหนึ่งเคยได้ที่นั่งเป็นอันดับที่2ในสภาแต่ว่าหลีกทางให้พรรคอันดับหนึ่งจัดรัฐบาลทั้งที่คะแนนห่างกันไม่เยอะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในฐานะกุนซือจำลองของพรรคก้าวไกลเนี่ยผมขออนุญาตนะพลอยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปชวนพรรคประชาธิปัตย์มาด้วยดีกว่า
ชวนก็เรื่องหนึ่งเขาจะมาหรือเปล่าก็เรื่องหนึ่งนะ
ไม่รู้อะแต่ว่าถ้าสมมติชวน25เสียงมาของประชาธิปัตย์อะ ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่354คนขาดอีก22คนจะได้376เสียง
ค่ะ
ที่จะยกมือให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยมีข้อเสนอเป็นสูตรไม่ใช่สูตรซีอิ๊วนะเป็นสูตรจัดตั้งรัฐบาลแบบผมเองเนี่ย
<laughs> เราก็หวังกับสวอีกประมาณ22 เสียงเหรอซึ่ง
22 คน ซึ่งก่อนหน้านี้ พลอยจำได้ไหมว่ามันมีสูตร
ค่ะ
ที่บอกว่าสว250เสียงเนี่ยมันเป็น3ขั้ว3ฝ่าย
อืม อืม
มีขั้วของพลเอกประยุทธ์100กว่าเป็นขั้วของพลเอกประวิตรเกือบ100และเป็นขั้วที่เรียกว่าเป็นสวอิสระ
ค่ะ อืม
ที่เมื่อวานอาจารย์ประจักษ์ใช้คำว่าสวงูเห่าก่อนจะถอนคำพูดไป
<laughs> อาจารย์บอกว่าต้องใช้คำพูดดีๆกับเขาหน่อย
ก็คือ ต้องใช้คำพูดดีๆกับเขา
เดี๋ยวเขาจะงอน
นะฮะ
เชิญค่ะ
ก็เป็นสวอิสระประมาณ20เสียง
ค่ะ
คำถามคือถ้าเป็นไปตามสูตรนี้
อืม
เราสามารถดึงสวอิสระ20กว่าเสียงที่ดูเหมือนว่าจะมีข่ายที่จะเลือกอยู่แล้วให้มาเลือกได้เลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีจบที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ค่ะ
โดยที่ รัฐบาลจะเป็นรัฐบาลที่มี354เสียง
อืม
มีฝ่ายค้าน146เสียง
ค่ะโอ้ถือว่าเป็น majority ที่ใหญ่นะ
ใช่เพราะว่าอย่าลืมนะครับ การเลือกนายกรัฐมนตรีต้องใช้376 แต่ว่าการทำงานในเชิงของสภาจริงๆในสภาผู้แทนราษฎรคือ500เสียง
อืม ค่ะ
กึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคือ250เสียงแต่ว่าถ้าสูตรนี้
ค่ะ
คุณพิธาและพรรคต่างๆสามารถรวมเสียงได้ถึง354เสียงเนี่ย
อืม
มันก็จะย้อนกลับมาคำถามพลอยที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าพรรค1เสียงพรรค2เสียงเนี่ยเอาจริงๆในปี62เนี่ยมันเป็นพรรคที่มีความสวิงมากเลย
จะแบ่งยังไง ใช่ค่ะ
มีจุดยืนทางการเมืองมากเลยหรือ
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคุณมงคลกิจจำได้ไหมอภิปรายอย่างหนึ่งระหว่างอภิปรายไม่ไว้วางใจก็
พูดอย่างนึง ใช่ แล้วก็คนใจร้ายก็จะบอกว่าเนี่ยสุ่มเสี่ยงเกิดกล้วย
มากมาย ค่ะ ค่ะ
สุ่มเสี่ยงได้กล้วยสุ่มเสี่ยงเป็นงูเห่าอ่ะ
ค่ะ
แต่คำถามก็คือถ้ารัฐบาลรวมเสียงกันได้354จาก 500นะครับเรากำลังพูดถึงหลังการเลือกนายกไปแล้ว
อืม ค่ะ
เรากำลังพูดถึงสภาผู้แทนราษฎรที่มี500เสียงเนี่ย
ค่ะ
คุณจะ เป็นงูเห่าได้ยังไงเพราะถ้าต้องการงูเห่าพลิกขั้วจริงๆเนี่ยต้องการมากถึง104เสียง
ค่ะ
ต้องมีงูเห่า104คนเพื่อจะพลิกขั้วไปอยู่ฝ่ายค้าน
เป็นไปได้ไหม <chuckles> เป็นได้หรือเปล่า <laughs>
มันเป็นไปได้หรือเปล่า แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าสูตรเนี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นสูตรที่ฮือฮาที่สุด
อือหือ
เราย้อนกลับไปอย่างนี้ครับ
ค่ะ
สูตรที่ฮือฮาสูตรนี้ที่บอกว่าฮือฮาที่สุดเนี่ยก็เป็นเพราะว่า สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ปิดสวิตช์2ลุงและปิดสวิตช์1หนู
โอ้โฮ
ครับแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าหลายคนอยากเห็นถ้าเป็นไปตามสูตรนี้ก็คือคุณอนุทินจะทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลก้าวไกล
ค่ะ อืม
ทุกคนอยากเห็นป่ะฮะ
ดิฉันอยากเห็น
คอมเมนต์มาหน่อย
คุณป้อมเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยยังไงก็ได้เข้าสภาแน่นอนอยู่แล้วดิฉันอยากเห็นเขาอภิปรายรังสิมันต์โรม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะอภิปรายคุณรังสิมันต์โรมเรื่องงบกลาโหม ทุกคนอยากเห็นไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
ทุกคนอยากเห็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อันนี้เห็นคนใน Twitter โพสต์มาเนาะ อ่า
ทำหน้าที่เป็นผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลก้าวไกล
ค่ะ
ในเรื่องไหนดี
เรื่องตั๋วตำรวจ
เรื่องตั๋วตำรวจ
ค่ะ
เรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ค่ะคุณ
พลเอกประยุทธ์จะทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลก้าวไกล
พลเอกประยุทธ์อภิปรายไม่ได้เขาไม่ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์
นั่นไง
ใช่
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ค่ะ
จะอภิปรายรัฐบาลก้าวไกล
ค่ะ
เรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อื
ในฐานะที่คุณพีรพันธ์เคยเป็นผู้พิพากษามาก่อน
ม อืม คุณผู้ชมอยากเห็นอะไรคะอยากเห็นอะไรคะบอกเราได้นะเอาจริงๆมีคุณผู้ชมเนี่ยโพสต์มาหลายคนว่าไม่ต้องคิดแล้วคุณจอมพลคุณพิธาเขาประกาศไปแล้วว่าเขาไม่เอาพรรคนู้นพรรคนี้แล้วคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยเชื่อว่า310เสียงอยู่แหมแล้วก็แหมลองคิดเล่นเห็นต่างซีนาริโอทางการเมืองนะคะคุณผู้ชม
ทำไม ใช่ งั้นผมขออนุญาตย้อนกลับมาที่สูตรเดิมนะสูตรเดิมที่คุณพิธาได้ประกาศเอาไว้นะครับก็คือจับมือกับพรรคฝ่ายค้านเดิม
<chuckles> ประชาชาติเสรีรวมไทยค่ะแล้วก็เป็นธรรมค่ะ
เสรีรวมไทยแล้วก็เป็นธรรม310เสียงทุกคนเห็นตัวเลขนี้แล้วทุกคนคิดว่า310เสียงเนี่ยมันปลอดภัยไหม
อ่า
มันเป็น310ที่จะเป็นตัวเลขที่จะนำไปสู่การที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.